คือคำว่าล็อกดาวน์เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันคือการจำกัดการใช้ชีวิตและการเดินทาง
อ่านี่แหละคือเรื่องใหญ่คือเมืองไทยเราล็อกดาวน์เคยล็อกดาวน์อยู่ช่วงหนึ่งเนาะสมัยก่อนเดลต้าเนาะที่เป็นอู่ฮั่นน่ะ
ใช่ อืม ครับ ครับ
ไอ้ตัวนั้นน่ะล็อกดาวน์ของจริง
ครับ
คือคุณออกบ้านไม่ได้คุณนั่นไม่ได้ห้างปิดหมดอะไรร้านปิดหมดอย่างนั้นเลยเหรอเมืองจีนอ่ะ
ต้องบอกว่าตอนช่วงที่เป็นโควิดเป็นศูนย์แบบหนักๆอย่างตอนช่วงที่อู่ฮั่นอะไรนั้นน่ะ
เออเออ เออ
ก็เป็นประมาณนั้นนะครับแต่ถึงแม้ว่าอู่ฮั่นปิดครั้งแรกถามว่าคนออกจากบ้านไม่ได้เลยไหมก็ไม่ใช่
เออ เออ เออเออ
ก็ออกได้แต่ว่าจะมีกำหนดรอบให้ออก
ดูแลปอดของคุณด้วย ป๋อกิมกอ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ต้องทำด้วยหัวใจ คือป๋อกิมกอ สมุนไพรดูแลปอด ที่มีกรรมวิธีการผลิตยุ่งยากและซับซ้อน รวมทั้งต้องใช้ความใส่ใจเป็นพิเศษ ตั้งแต่การคัดสรรส่วนผสมจากสมุนไพรที่ดีที่สุด เข้าสู่กระบวนการสกัดที่ซับซ้อน ซึ่งทั้งกระบวนการใช้เวลาผลิต สิบเอ็ดถึงสิบสาม วัน
สวัสดีครับดีบีซัวเถาวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ภากรนะฮะอาจารย์ภากรเคยออกหลายคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้มาเจอหน้าเจอตาตัวจริงนะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสที่ดีเยี่ยมเลยที่ที่เรามีโอกาสได้มาพบหน้ากันกลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันก่อนเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
ครับ ครับ
zero โควิดในจีน
ครับ
คราวนี้ผมมาถามเจาะอาจารย์ผมหลังจากที่ผมฟังอาจารย์ในคลิปนั้นแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือว่าจีนก็ยังเข้มงวดเกินไปห้าบวกสามก็ยังเข้มงวดเกินไปคือผมรู้สึกว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาเข้มงวดน้อยกว่านี้แต่ไม่เป็นไรเรามองคำถามเลยดีกว่า
ครับ ครับ
ถ้าเป็นอาจารย์มีคนทำบริหารไอ้เอ็น
อืม
เอส ซี เนี่ยก้าวต่อไปก็จะทำยังไง
ผมมองว่ามีแนวโน้มครับถ้าสมมติว่าจีนผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้นะ
อ่าพูดง่ายๆว่ามีนา
อืม
กุมภาก็คือจบแล้วตรุษจีนจบ
อืม ครับ
มีนาคือผ่านฤดูหนาวไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ผมมองว่าจะมีการลดระยะเวลาอีก
อืม
แล้วก็จะมีการผ่อนคลายหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม สมมุติจะลดเขาลดยังไง
คือผมเชื่อว่าเขาก็จะลดเป็นทีละขยักแบบเนี้ยครับ
อ่าถึงว่า ห้าบวกสาม
อืม
มันจะเป็นสามบวกสามเหรอ
คือเป็นไปได้อาจจะสามบวกสามหรืออาจจะไม่ต้องกักตัวที่บ้านแล้ว
อ่า
อะไรแบบนี้เป็นต้นหรืออาจจะยกเลิก
อ่าอ่ากักที่โรงแรมสามวันพอ
ใช่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะได้เห็นต่อไปแล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าทำไมยังดูเข้มงวด
ครับ
ผมขอตอบแบบนี้ว่าทำไมต้องดูเข้มเข้มงวดแบบนี้สีจิ้นผิงก็ได้อธิบายไปหมดแล้วในการประชุม
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของตัวคณะผู้นำก็คือเขาบอกว่าหนึ่งกลุ่มเปราะบางยังเยอะอยู่
ครับ
กลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโดยตรงที่
กลุ่มเปราะบางคือคนเฒ่าคนแก่
คนเฒ่าคนแก่คนที่มีโรค
ผมก็เลยยังสงสัยขอแทรกเลย
อืม
ทำไมพูดคำนี้บ่อยๆเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนคนเฒ่าคนแก่แล้วทำไมไม่ฉีด งงอยู่ตรงเนี้ยคือคือไอ้ฟังคำนี้ฟังได้นะครับแล้วทำไมคุณไม่ฉีดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ จริงๆถามว่าฉีดไหมฉีดแต่มันยังไม่ได้อัตราที่เขาต้องการ
แล้วทำไมไม่ฉีดเนี่ยปัญหานี้ยิ่งงงใหญ่เลยคือคนเฒ่าคนแก่ก็อยู่บ้านนะคุณก็ไปฉีดฉีดฉีดให้หมดดิแล้วแล้วไปห่วงผมว่ามันไม่ make sense อ่ะคือคนฟังนี่ไม่ไม่ make sense มากเลยนะ
ใช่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 
คุณบอกว่าคนเฒ่าคนแก่ไม่ได้ฉีดเฮ้ยคนที่ฉีดคนแรกเขาเป็นคนเฒ่าคนแก่นะเออทำไมคุณไม่ฉีดแล้วทำไมบอกว่าเฮ้ยพ่อคนเฒ่าคนแก่ไม่ได้ฉีดก็เลยไม่ไม่ทำอะไรสักอย่างมันไม่ใช่อ่ะผมฟังแล้วมันไม่ใช่
จริงจริงจริง คือจริงๆมันต้องบอกแบบนี้ครับว่า
ผิดนะมันผิดหลักการ
ใช่ คือจริงๆต้องบอกว่าจากประสบการณ์ที่ผมอยู่ในเมืองจีนเนาะทางการจีนจะค่อนข้างที่จะแคร์
ครับ
กับผู้สูงอายุค่อนข้างมาก
อันนี้ถูกต้อง
อย่างตอนที่ผมอยู่ในเมืองจีนเนี่ยถึงขั้นมี fast lane สำหรับคนแก่ที่จะเข้าธนาคาร
อ่าฮะ
มาฝากเงินหรือตามโรงพยาบาล
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คนแก่สามารถเปิดประตูเข้าหาหมอได้เลยโดยที่คนหนุ่มสาวไม่ว่าอะไรดังนั้นเนี่ยทางการจีนเองอะถามว่าทำไมเขาเข้มงวดกับกลุ่มอื่นได้แต่ทำไมกลุ่มเปราะบางตรงนี้ไม่ได้
อันนี้ถูกต้อง อ่าถูกต้อง อ่า <laughs>
เขากลัวครับว่ามันจะมีในส่วนของความไม่พอใจมากกว่านี้อีกเพราะว่าต้องยอมรับว่าเขายังมีความในเรื่องของเคารพเรื่องของ seniority
อ๋อซินิตี้อืม
ในเรื่องของตรงนี้อยู่แล้วต้องยอมรับว่าทางกลุ่มผู้สูงอายุจีนเองหลายๆคนยังกลัวการฉีดวัคซีน
โอเคมันอาจจะมีการที่เรียกว่าฉีดวัคซีนแล้วมันมีการแพ้
ถูกต้อง
อ่า
คนจีนยังคือกลุ่มสูงอายุยังกลัวกันอยู่ถ้าถ้าพี่ยังจำได้นะในช่วงหนึ่งเมื่อวานปีที่แล้วเนี่ยนะครับนายแพทย์จงหนานซาน
อืมอืม
ซึ่งเป็นเหมือนเป็นฮีโร่ของการป้องกันโควิดในเมืองจีนเลยเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
นะครับเขาถึงขั้นที่ออกมาโชว์ว่าเขาฉีดวัคซีนของจีนเองแล้วนะเพราะเขาก็ถือเป็นผู้สูงอายุเป็นคนที่มาเชิญชวนเลยว่าออกมาฉีดกันเถอะ
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ได้เห็นตรงนี้มันคือมันมันยังเป็นประเด็นอยู่ดังนั้นครับเราก็เลยได้เห็นสีจิ้นผิงได้มีการพูดเหมือนกันว่าในเรื่องของการพัฒนาวิจัย
อืม
ทางด้านยาและวัคซีนจะต้องมีการพัฒนาให้มากกว่านี้
อืม อันนี้สิ่งที่สิ่งที่ผมทราบมาเดี๋ยวนี้ก็คือว่ามันก็มีความถามที่ในใจมากเลยก็คือว่าไอ้วัคซีนเชื้อตายเนี่ยผมก็ฉีดซิโนฟาร์มมาสองเข็มเนาะแล้วผมก็ไปฉีดมาดอนน่ามาเนาะ
อืม อืม ครับ ครับ
คือผมก็ยังติดอยู่ดีอะ <laughs> ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยจะไปฉีดแล้วก็ติดอยู่ดีแล้วผมก็ถามว่าจริงๆแล้วไอ้เชื้อเดลต้าที่ผมยอมรับว่ามันแรงเนาะแต่โอไมครอนนี่มันไม่แรงเลยอะผมเป็นผมเป็นเนี่ยผมนอนวันหนึ่งตื่นเช้ามาอีกวันผมก็รู้สึกเออไปทำทำงานทำงานได้ละเออแล้วก็ไป test มามันมีสองขีดเนาะพออีกสามวันก็ test ทีก็ไม่มีละคือมันไม่มันมันก็เหมือนไข้หวัดใหญ่
อืม
คือมันไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดานะครับผมเรียนให้คนที่ไม่เคยเป็นทราบมันเป็นไข้หวัดใหญ่คือมันน็อกเลยน็อกไปวันหนึ่งถ้าคุณนอนเต็มที่นะคุณตื่นมาคุณหายแน่ผมเคยเป็นไข้หวัดใหญ่ครั้งหนึ่งตอนที่เป็นไข้หวัดสองพันเก้านะอันนี้เหมือนได้เลยผมก็รู้อ้าวมันไข้หวัดใหญ่ทีนั้นโอไมครอน
อ่า อืม
มันไม่ได้ทำให้คนเป็นอะไรมาก
อืม
แล้วเมืองจีนยังเมืองจีนเป็นโอไมครอนไหม
ตอนนี้โอไมครอนเป็นหลักครับ
แล้วถ้าเป็นโอไมครอนเป็นหลักทำไมเขาไม่ใช่หลักการแบบญี่ปุ่นอย่างอเมริกาติดไปทั้งเมืองเลยแล้วก็ใครที่คิดว่าตัวเองเสี่ยงอย่าออกมา อยู่บ้านอย่าออกมาเอาจริงอ่ะคุณเสี่ยงอ่ะอย่าออกมาผมนะเก็บตัวอย่างดีเลยนะสองปีนะไม่ไม่ค่อยเจอใครพอออกมาปุ๊บติดเลยคือออกมาออกไปสังคมไงติดเลย
ไม่แต่ครับ แต่อันนี้นะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะนะครับผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เขายังไม่ได้ปล่อยขนาดนั้นหนึ่งคือประชาชนเยอะและสองอันนี้พูดตามตรงนะครับอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนเนาะ
อ่า ฮะ ครับ ฮะใช่
คือต้องขออภัยไว้ด้วย
ครับ
คนจีนอาจจะยังไม่ได้มีระเบียบขนาดนั้นพี่
ระเบียบเรื่องอะไร
อ่ะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าบอกว่าใครไม่ติดไม่ต้องออกมา
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าปล่อยเสรีแล้วผมว่าออกหมดแหละ
โอเคโอเคก็คุมยาก
ตรงเนี้ย คือมันจะคุมยากเพราะเอาง่ายๆนะจากประสบการณ์อยู่ที่เมืองจีนนะเอาแค่ให้ต่อแถว
เข้าใจเข้าใจ อ่าเข้าใจ เข้าใจ
ขึ้นรถไฟฟ้า
ผมผมเคยประสบการณ์พวกนี้อยู่
หรือหรือต่อแถวขึ้นรถเมล์
อืม
อ่ะไอตอนยืนต่อแถวอ่ะมีคนคุมแถวต่ออย่างดีเลยแต่พอรถมาปุ๊บเหมือนผึ้งแตกรังอ่ะ
เออเออ เออ เออ เออ
มันคุมไม่ได้
เข้าใจ
มันคุมไม่ได้ตรงเนี้ยผมผมผมเชื่อว่าคนจีนเขาก็เข้าใจ nature ของเขาอ่ะ
เออฮะเออฮะ
เพราะว่าอย่างวันที่สีจิ้นผิงประชุมเนี่ย
อืม
แล้วที่มีการพูดออกมาเขาก็เน้นย้ำเรื่องของความหนาแน่นของประชาชน
อืมอืม
ซึ่งถ้าเขาจะบอกว่าประชาชนไร้ระเบียบเขาก็ไม่สามารถพูดพูดพูดได้ไงแต่
พูด มันก็ไม่เชิงไร้ระเบียบหรอกครับมันเป็นวัฒนธรรม
<laughs>
<laughs> คือเขาก็มีระเบียบนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการแย่งชิงมันเป็นนิสัย
มันประมาณนั้นมันเป็นประมาณนั้นซึ่งซึ่งซึ่งเขาเลยใช้คำว่ามันหนาแน่นมันอาจจะคุมยาก
อ่าเป็นนิสัย ขออนุญาตขออนุญาตแก้ตัวคนแทนคนจีนนิดนึงคือว่าจริงๆแล้วไอ้ความเป็นระเบียบเนี่ยต้องมีคนคุมครับ
อ่ะถูกถูก
เราเป็นระเบียบแน่นอนแน่นอนเออ
เขาใช่ใช่จริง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 ตรงเนี้ยครับ
เออแต่ว่าพอพอเขาไล่ระเบียบปุ๊บเนี่ยเพราะเหตุผลคือเขากลัวไม่ได้
ถูกต้อง
เขากลัวไม่ได้คนที่ไหนก็เป็นแต่ว่าที่คนที่ต่างประเทศไม่เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาสามารถมีประสบการณ์ว่าชีวิตเขาเนี่ยถ้ารอคิวได้แน่นอน
อืม ใช่ใช่ ถูกต้อง
แต่เมืองจีนไม่ใช่ครับเมืองจีน
มันมีแรงกดดันสูง
คุณไม่มีทางจะได้ของถ้าคุณรอคิว
ถูกต้อง
อันนี้คือวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากการบ่มเพาะ
อันนี้คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งตรงนี้แหละมันมันก็เลยยังทำให้ทางการจีนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเปิดขนาดนั้นได้แต่ว่า
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาก็จะย้ำอยู่อยู่เสมอว่าจะปรับเป็นวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นซึ่งในคำว่าวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตีความว่ามันมีอะไรบ้าง
อันนี้ ผมตีโจทย์อย่างนี้ได้ไหมผมตีโจทย์ว่าคำวิทยาศาสตร์มากขึ้นคืออดีตคุณอะไม่ค่อยวิทยาศาสตร์เท่าไหร่ <laughs> คือความหมายคือคุณใช้ power ใช้กำลังโดยการที่ใช้คุณใช้อำนาจมากเกินไปอำนาจนิยมปิดแม่งหมดเลยมึงไม่สนหรอกใครจะเดือดร้อนอ่ะกูคือรัฐบาลท้องถิ่นเขากลัวโดนรัฐบาลกลางแม่งฟันฟันลงดาบอย่างที่พูดถึงลงดาบนะไอการลงดาบเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงของจีนเนี่ยมันก็มีดาบสองคมนะ
จริง
มันทำให้คนกลัวมากเลยอ่ะ
ถูกต้อง
พอคนกลัวมากเลยเนี่ยเขาก็เลยบอกเฮ้ยอย่าเสี่ยงดีกว่าเอาให้หมดเลยเหมือนเซี่ยงไฮ้อ่ะที่จริงแล้วคุณ
ใช่
ดักบางเขตก็ได้แต่คุณเอาให้หมดเลยเพราะหลี่เฉียงคิดว่าลูกพี่สั่งมาต้องทำให้ได้ต้องทำตามลูกพี่สั่งถ้าผิดเมื่อไหร่กูโดนลงดาบที่จริงเหตุผลที่เขาได้เป็นนายกเหตุผลหนึ่งก็คือ
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง เขาทำตาม
ทำตามคำสั่งปานร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง และจริงๆอันเนี้ยผมเห็นด้วยกับพี่เลยคือพอตอนเนี้ยนะครับผมว่าจีนเองก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอ้าวสิ่งที่เราเคยทำไปมันทำให้กลายเป็นอย่างนี้นี่เองจีนเลยมีการบอกว่ารู้รู้นะครับว่าไอ้ตัวนโยบายโควิด สิบเก้า แบบ dynamic เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะให้เข้มงวดขนาดนั้น
ใช่
คือให้แค่ล็อกดาวน์แค่สูงและกลางแต่คุณจะไปปิดต่ำทำไมซึ่งถ้าเรามองตามตรงนะอ้าวก็รัฐบาลบางที่ที่เขาเข้มงวดขนาดนั้นเพราะเขากลัวว่าเขาจะโดนไง
ใช่ โอ้ลงดาบ <laughs> ก็จะพูดเองอ่ะจะลงดาบจะคุณต้องรับผิดชอบคุณต้องมีแล้วคนฟังอ่ะผมเป็นลูกน้องอ่ะเฮ้ยผิดนิดนึงไม่ตายเลยนะเว้ยไอ้ยาดีกว่าอย่าเสี่ยงกันดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าพอตอนเนี้ยพอจีนเองอ่ะก็โดนเสียงวิจารณ์มากยิ่งขึ้นไม่ได้เสียงแค่ต่างประเทศนะถ้าเสียงแค่ต่างประเทศผมว่าอ่ะเขาก็ไม่อะไรมากแต่เนี้ยต้องยอมรับว่าเป็นเสียงในประเทศและสิ่งที่ผมมองเป็นสัญญาณบวกแห่งการเปลี่ยนแปลงมากๆคือปกติเขาหน่วยงานกลางของจีนไม่ค่อยยอมรับนะ
ครับ ครับ
ว่ามีเสียง complain ในประเทศอะ
ครับ
แต่ยอมรับแล้วว่ามีเสียงที่เรียกว่า ร้องเรียนมาทุกวันอะ
ครับ
เกี่ยวกับการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดจนเกินไปเขาเลยกลับมาบอกว่าเอ้าไอ้ท้องถิ่นที่เข้มงวดเกินไปปรับนะไม่งั้นคนโดนล็อกดาวน์
ครับ ใช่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 
ใช่แล้วก็จะปรับให้เป็นวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นซึ่งมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าคำว่าวิทยาศาสตร์คือสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้น
ใช่ ครับ ครับอันนั้นแหละครับคำตอบคือวัฒนธรรมจีนนะครับคือท่านหลายท่านที่อาจจะอยู่เมืองไทยไม่รู้นะครับว่าวัฒนธรรมจีนนี่เป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเราคือคือผมก็ไม่รู้นะผมก็เกิดมาโตมากับวัฒนธรรมจีนนะมันมีบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นคือความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แก้ยาก
ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง
เออแล้วคุณคิดว่าถ้าคุณเป็นคนจีนขึ้นมาเมื่อไหร่คุณจะรู้เลยว่าเขาทำอย่างนี้เพราะเหตุผลอะไร
ถูกต้องถูกต้อง
คราวนี้อาจารย์ปอก็คงจะได้คำตอบแล้วแล้วว่าการที่จีนเนี่ยไม่เปิดเสรีเรื่องการเดินทางเข้าเนี่ยก็คือว่าต้องเป็นเดือนเมษาประมาณเนาะประมาณเนาะ
อืม อืม อืมใช่ครับที่ที่เราวิเคราะห์กันเมื่อกี้
ได้ข่าวว่าอาจารย์เมษาก็จะไปใช่ไหมดังนั้นอาจารย์ถ้าอาจารย์ไปเมษาปุ๊บเนี่ยสิ่งสิ่งที่อาจารย์คิดว่า มันจะเกิดขึ้นในประเทศจีนโดยเฉพาะเรื่องสถานการณ์ทั่วไปเดือนเมษาเนี่ย
อืม
ถ้าเขาเปิดเปิดกว้างแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดติดโควิดกันทั้งเมืองเหมือนญี่ปุ่นตอนเนี้ย
อืม
ญี่ปุ่นนี่เป็นรอบที่แปดแล้วนะ
อืม
ติดอะไรหนึ่งวันละหนึ่งแสนคน
ครับ ครับ
จีนก็ต้องเป็นอย่างนั้นอะถ้าเปิดจริงๆอะเมษาติดวันละหนึ่งล้านคน
อันเนี้ยแหละ อืม
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจอย่างหนึ่งว่าถ้ามันติดมากขนาดนั้นอีกอ่ะเดี๋ยวจีนก็ได้กลับมาเข้มงวด
ทำไมเขาไม่คิดให้มันเป็นเรื่องประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ติดน้อยเลยนะแต่มันไม่มีตัวเลขเขาหลบตัวเลขหมดเลยเมืองไทยอะพูดง่ายๆว่าช่วงที่มันเปิดประเทศประเทศไทยเปิดประเทศนะบริษัทผมติดทุกคนที่บ้านผมครอบครัวตระกูลผมติดทุกคน
อืม
<laughs> แล้วมันเยอะขนาดนั้นเลยนะตอนแรกผมเป็นเกือบคนสุดท้ายแล้วนะที่ยังไม่ติดอ่ะ
ครับ
ผมแทบจะเป็นคนสุดท้ายเลยฉะนั้นประเทศจีนถ้ามองในในลักษณะของไดนามิกเนี่ยหรือประเทศญี่ปุ่นที่เขาติดกันวันละแสนตอนนี้ เจ็ดหมื่น ครับประเทศญี่ปุ่นณวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเจ็ดหมื่น
ครับ
คนถ้าเอาตัวเลขของประเทศจีนมาประเทศญี่ปุ่นมาวัดนะมันคือสิบกว่าเท่าฉะนั้นมัน่ต้องล้านกว่า
ใช คือจริงๆต้องบอกว่าอย่างในตอนเนี้ยจริงๆจีนก็ถือว่าไม่ได้ติดเยอะถ้าถ้าเทียบกับประเทศอื่นเพราะว่า
มันติดน้อยเกินอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือต้องบอกว่าจีนเองตอนเนี้ยก็คือติดส่วนใหญ่ก็คือเป็นแบบไม่มีอาการอ่ะ
ใช่ใช่
ที่ที่อ่ะอย่างคืออย่างที่วางโจวอ่ะ
เออ
ที่อย่างที่วางโจวเนี่ยติดสามพันกว่านะครับแต่ต้องยอมรับว่าไอ้ติดแบบมีอาการแค่สามร้อยกว่าเอง
เออ เออ
นะครับแต่ไอ้ที่ไม่มีอาการคือเกือบสามพัน
เออ เออ
แต่ว่าจีนก็ยังเข้มงวดไง
เออ
ผมเลยมองว่า
เออ
ถ้าถึงจุดนั้นจริงๆพอเปิดแล้ว
เออ
กลับมาติดอีกผมเชื่อว่าก็ยังมีการเข้มงวดแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะเข้มงวดระดับไหนแต่เรายังอาจจะเห็นในส่วนของการที่มี
เออ เขาจะกลับไปปิดประเทศอีกรอบหนึ่งหรือว่าเปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิด
ผมแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเปิดแล้วอาจจะกลับมาปิดแบบ
ยากล่ะไม่มีผลอะไร ไม่มีผลอะไรคือคุณคุณไปปิดประเทศคุณไม่ได้ปิดอยู่แล้วนะอย่างมากคุณก็กักตัวเขาใช่ไหมคนเข้าใช่ไหมแล้วไอ้คนที่ติดในประเทศมันเป็นล้านๆอยู่แล้วใช่ไหมไอ้คนที่มาจากข้างนอกมันกลับกลัวมากกว่า
ใช่ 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 ใช่
มันน่ากลัวมากกว่า
ใช่คือผมมองว่าถ้าเขาเปิดแล้วมันคงเปิดแหละแต่แต่คือหมายความว่าแต่อาจจะต้องมีการเพิ่มระยะเวลากักตัวมาเหมือน
เออ อ่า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 
เหมือนเดิมหรือมีการตรวจเข้มข้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบว่าปิดอะไรขนาดนั้นแล้วล่ะถ้าสมมติเขาตัดสินใจเปิดแล้วนะ
คำว่าล็อกดาวน์เนี่ยมันมันมีความหมายยังไงอาจารย์ลองอธิบายให้ชัดคือล็อกดาวน์ว่าคุณห้ามออกจากบ้านใช่ไหม
ซึ่ง อืม อืมคือคำว่าล็อกดาวน์เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันคือการจำกัดการใช้ชีวิตและการเดินทาง
อ่านี่แหละคือเรื่องใหญ่คือเมืองไทยเราล็อกดาวน์เคยล็อกดาวน์อยู่ช่วงหนึ่งเนาะสมัยก่อนเดลต้าเนาะที่เป็นอู่ฮั่นน่ะ
ใช่ อืม ครับ ครับ
ไอ้ตัวนั้นน่ะล็อกดาวน์ของจริง
ครับ
คือคุณออกบ้านไม่ได้คุณนั่นไม่ได้ห้างปิดหมดอะไรร้านปิดหมดอย่างนั้นเลยเหรอเมืองจีนอ่ะ
ต้องบอกว่าตอนช่วงที่เป็นโควิดเป็นศูนย์แบบหนักๆอย่างตอนช่วงที่อู่ฮั่นอะไรนั้นน่ะ
เออเออ เออ
ก็เป็นประมาณนั้นนะครับแต่ถึงแม้ว่าอู่ฮั่นปิดครั้งแรกถามว่าคนออกจากบ้านไม่ได้เลยไหมก็ไม่ใช่
เออ เออ เออเออ
ก็ออกได้แต่ว่าจะมีกำหนดรอบให้ออกก็คือออกไปซื้อสินค้าออกไปซื้อประจำวัน
ล่าสุดที่เซี่ยงไฮ้นี่มันเป็นอย่างนั้นไหม
ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าล็อกเข้มข้น
อ่า
นะครับจน
อ่า
จนมีประเด็นที่ว่าไม่มีอาหารกิน
อ่าอ่า
ไม่มีของในครัวแล้ว
ดีเฉียงดีเฉียงเอาใจเจ้านาย
นะครับ
<laughs> ก็เลยล็อกดาวน์แน่นหนามากเลยแล้วก็เที่ยวต่อไปเนี่ยเจิ้งโจวนี่ล็อกอย่างนั้นไหม
คือ เจิ้งโจวเนี่ยนะครับผมคือคือที่โดนวิจารณ์เนี่ยคือว่ามันเหมือนเป็นการล็อกกระทันหันอะ
เออ
เออมันก็เลยมีประเด็นแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าในการล็อกดาวน์ในจีนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไปไหนไม่ได้เลยนะแต่ว่า
อ๋อ ครับ
มันอาจจะมีในส่วนของอ่ะการที่ออกไปซื้อออกไปใช้ออกไปซื้อของในประจำวันเนี่ยตามที่กำหนดแล้วก็จะต้องมีการออกมาตรวจโควิดวันละหลายๆรอบเป็นรูทีน
เข้าใจ เข้าใจคือที่เราที่เราต่างชาติเรากลัวเนี่ยนะคือว่าเราไปที่เมืองจีนสมมติว่าเราไปธุระเราไปเที่ยวอะไรเนี่ยเราไม่กลัวเรื่องกักตัวเท่าไหร่หรอก
อะไรแบบเนี้ย อืม อืม
เรากลัวไปเจอล็อกดาวน์ <laughs> สมมติไปเจอล็อกดาวน์ไม่ต้องไปไหนเลยนั่งเฉยๆอยู่ในห้อง
ซึ่งซึ่ง ซึ่ง ใช่ครับซึ่งคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือคือในส่วนของตัวการกำหนดอัตราการผ่อนคลายเนี่ยคือในเรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยก็มีสัญญาณบวกก็คือว่าล็อกดาวน์ให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้นเอาว่างั้นเถอะล็อกดาวน์เฉพาะที่มันสมควรต้องล็อกอันนี้คือที่เขาบอกนะ
สิบวัน ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าการเดินทางคุณเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสูงไปยังพื้นที่อื่นตรงเนี้ยเดินทางได้ละคือไม่ได้มีประเด็น
อืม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 
คือไม่ได้เข้มงวดอะไรมากแต่ถ้ากลับมาติดในจำนวนเยอะขึ้นอีกผมว่าก็อาจจะต้องมีการเข้มงวด
อืมอืม จริงๆแล้วเขาต้องเปลี่ยนจากไอ้เขาเรียกว่าใช้วิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งเขาจะทำแบบนั้นแต่ก็ต้องดูว่าแต่ก็ต้องดูว่าเขาจะทำได้จริงไหม
อืม อืม การวิเคราะห์เรื่องวิทยาศาสตร์ก็หมายความว่าเฮ้ยการติดมากไม่ไม่ใช่ว่าเร็วนะ
อืม
การติดมากนี่กลับดีนะเพราะว่าคนติดเนี่ยมันจะมีภูมิ
ครับ อืม
พอติดปุ๊บหายปุ๊บมีภูมิไปเลยสามเดือนหกเดือนคุณไม่ไม่มีทางที่จะคุณคุณติดยากขึ้นอ่ะไม่ใช่ว่าติดได้แต่ถ้าภูมิต้านทานมันเหมือนฉีดวัคซีนไง
อืม ครับ ครับ ครับ
อย่างอย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าคนจีนติดไปล้านคนสองล้านคนสามล้านคนสี่ล้านคนสิบล้านคนไอ้สิบล้านคนนี่ไม่เป็นอีกอ่ะ
อืม ครับ อ่า
ในในช่วงสั้นๆอ่าอันนี้ก็คือการฉีดวัคซีนอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนจีนเองเนี่ยยังไม่ได้รู้จริงเรื่องนี้เนาะผมว่าเขาน่าจะศึกษาจากประเทศอื่นอย่างอเมริกาเนี่ยทุกวันนี้ตายนะแค่ตายนะอาทิตย์หนึ่งสองพันอ่ะ
ครับ จริง
<laughs> อาทิตย์ละสองวันแค่ตายนะไม่ต้องคิดว่าติดนะคราวนี้ทำไมเขาอเมริกันเขายอมอ่ะ
อืมผมว่ามันเป็นเรื่องของตัวตัวความแนวความคิดเนาะ
นานนะส
มันเป็นเรื่องของแนวความคิดมันเป็นเรื่องของการ
ิ นานนะสิ
grooming ตั้งแต่การปกครองแล้วว่าตั้งใช่ซึ่งซึ่งต้องยอมรับว่าทางในจีนเนี่ยนะครับคือเขาก็ยังมีความคิดในอีกแบบหนึ่งอะคือทางพรรคคอมมิวนิสต์เขาก็ยังยึดว่าเขาทำเพื่อประชาชนอืมอันนี้
นั่นแหละ อันนี้อาจจะเป็นดาบสองคมอย่างหนึ่งก็คือว่าเออหลักการมันคือว่าคือคุณไม่สามารถห้ามโรคได้หรอก
ใช่ อืม
โรคมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่คุณไปบังคับมันทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะ
จริง ถูก
พวกคนถ้ามันจะตายเนี่ยเพราะโรคเนี่ยมันคนอ่อนแอก็ต้องตายอยู่ดี
ครับ
มันไม่มีทางเลือกอ่ะเอออย่างงี้คุณห้ามคนตายสิจะง่ายขึ้นคราวนี้ปัญหาคือเราก็เข้าใจเนาะว่าเขาคิดถูกคือผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลจีนคิดผิดนะแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันสองปีมาแล้วถ้าสองปีแล้วคุณลากไปสามปีก็มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกสี่ปีก็เป็นอย่างนี้อีก
ถูกต้องถูกต้องครับ
เออคราวนี้เขาเราก็เลยมองว่าจริงๆสีจิ้นผิงคิดลึกกว่านั้นหรือเปล่าเขาคิดว่าเฮ้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งว่าประเทศจีนก็จะได้พึ่งต่างชาติน้อยลง
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาอะพยายามที่จะสื่อสารตรงนี้มาตั้งแต่ตอนที่เป็นการระบาดแรกๆแล้วครับ
ครับ
คือตอนนั้นน่ะต้องยอมรับว่าเป็นการที่เรียกว่าสร้างอ่าความเป็นชาตินิยมด้วยเพราะว่าตอนช่วงการระบาดหนักๆเนี่ยตอนนั้นที่ระบาดครั้งแรกเนาะต้องยอมรับว่าจีนโดนปรามาสจากต่างประเทศค่อนค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
โดยโดยเฉพาะตัวอเมริกาเองแล้วก็พันธมิตรของอเมริกาเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทางจีนก็เลยมีการสื่อสารกับประชาชนว่านะครับ เราเนี่ยนะครับจะต้องร่วมมือร่วมใจทำให้เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องโควิดเป็นศูนย์
ครับ
อย่างเข้มงวด
ครับ
แล้วตอนนั้นจีนก็ชูนโยบายส่วนของการพัฒนาเศรษฐกิจแบบที่เรียกว่าวงจรคู่คือเน้นพัฒนาในส่วนของตลาดจีนเองในประเทศ
ครับ
domestic market ให้แข็งแกร่งเพื่อลดการพึ่งพา
ครับ
ในต่างประเทศ
ถ้าลดการพึ่งพาอย่างนี้เรามองเรื่องวัคซีนวัคซีนจีนไม่มีเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนาะซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันดีดีจริงหรือเปล่าอ่าหรือว่าหรือว่ามันอาจจะมีปัญหาก็ได้เพราะเพื่อนผมหลายคนที่เป็นหมอก็ก็ก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่แน่นะอีกสิบปีข้างหน้าอาจจะมีผลก็ได้นะ
อืม ครับ
แต่เราก็ตอบไม่ได้แต่ว่าตอนนี้จีนเองก็ก็ได้คุยกับนายกเยอรมันใช่ไหมเมื่อเขาก่อนไอ้ไบโอเอ็นเทคใช่ไหมหรือไม่ก็ทางไฟเซอร์ซึ่งซึ่งเป็นวัคซีน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยซึ่งเขาจะผลิตเองในประเทศอาจารย์คิดว่าอนาคตเขาจะฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หมดทั้งประเทศเลยปะ
จริงๆผมมองว่านะครับก็คืออย่างที่บอกว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีเนี่ยที่ไปเยือนปักกิ่งเนี่ยก็ได้คุยกับสีจิ้นผิงและได้คุยกับทางหลี่เค่อเฉียงเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือเขาก็ออกมาเปิดเผยว่าเนี่ยตอนเนี้ยทางจีนกำลังจะอนุมัติให้ใช้วัคซีน เอ็มอาร์
ครับ
เอ็น เอ ของ BioNTech ในกลุ่มชาวต่างชาติได้แล้วนะดังนั้นเนี่ยในเมื่อถ้าจีนอนุมัติให้ฉีดในชาวต่างชาติได้
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่ายังไงก็คงจะอนุมัติ
ของจีนก็ฉีดได้
ให้คนจีนฉีดได้ซึ่งถามว่า
อ่ะสมัครใจอาจจะฉีดได้
จะจะฉีดทั่วประเทศใช่ คืออาจจะในการกำหนดว่าเมืองไหนใช้วัคซีนอะไรมันขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐบาลท้องถิ่นด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่างเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็เพิ่ง
อืม
มีการให้ใช้วัคซีนแบบสูดดมได้ที่ผลิตในจีนเอง
อืมอืม อืมอืม
เนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับตัวรัฐบาลท้องถิ่นด้วยว่า
อืม
จะเลือกอะไรมาฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ของตนเองซึ่งผมเชื่อว่าถ้าบอกว่าไอตัว
อืม อืมอืมอืม
BioNTech ฉีดให้ต่างชาติในจีนผมเชื่อว่าก็เริ่มจากที่เซี่ยงไฮ้หรือเมืองที่มีต่างชาติเยอะๆ
ครับ ครับ
อย่างปักกิ่งอย่างเซี่ยงไฮ้เป็นต้น
เออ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 
ซึ่งถ้ามีให้ต่างชาติแล้วผมเชื่อว่าให้คนจีนด้วยก็ไม่แปลก
ล่าสุดนี้ผมฟังข่าวเนาะใน Facebook ก็มีคนส่งมาให้ดูเนาะเขาบอกว่าตอนนี้เมืองกวางเจากำลังสร้างสถานที่พักกักกันโรคห้าพัน
ครับ อืม
ห้องกำลังสร้างกันอยู่ช่องเช้งช่องเช้งเลยคาดว่าจะเสร็จอาทิตย์เนี้ยเออแล้วก็จะมีคน
อืม อืม ครับ
ห้าพัน คนเข้าไปอยู่แปลว่ากวางเจานี่เตรียมหนักเลยนะ ห้าพัน ห้องเลยนะ ห้าพันคนเลยนะ
คือจริงๆต้องบอกว่าด้วยตัวเลขเนาะวันละเป็นพันแบบเนี้ยวันละสามพันสองสามพัน
เออ เออ
ซึ่งทางจีนมองว่าหนักไง
เออ
ก็เหมือนกับตอนที่เซี่ยงไฮ้อะนะครับแต่ถ้าเรามองแบบคนนอกเฮ้ยจำนวนคนติดเชื้อมันมันติดเชื้อแบบมีอาการมันน้อยนะแต่ว่า
เออ เออ
มันที่มันเยอะคือคือไม่มีอาการแต่ผมก็เดาใจในจีนนะ
ครับ
ว่าทำไมยังต้องมีการกักแบบนั้นเพราะเขามองว่าก็มันติดเชื้อแบบ
ทำไมไม่ให้อยู่บ้านอ่ะ
ก็เขาบอกว่ามันไม่ติดมันติดเชื้อแบบไม่มีอาการเยอะไง
เออ
ก็ไม่รู้ไงว่าคนนี้เป็นหรือไม่เป็นไงดังนั้นก็เอามาเอามากักเอามาตรวจถูกต้อง
เออ กักบริเวณเหมือนเหมือนเหมือนค่ายค่ายกักกันอ่ะ <laughs> ค่ายกักกันนาซีอ่ะ
ใช่ ก็คือแบบอ้าวก็เราจะไปรู้ได้ไงว่า
ไม่ถ้าให้อยู่บ้านเราก็ไม่เป็นไรไง
ว่าว่าคนนี้เป็นอ่ะ
ถ้าถ้าว่าถ้าว่าให้อยู่บ้านมันก็ไม่ต้องมากักกันที่ค่ายกักกันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะโหดไปหน่อยไงถ้าเมืองไทยเมืองไทยถ้าก่อนที่เชียงใหม่มีนะมีช่วงหนึ่งนะ
ครับ
เอาไปส่งค่ายกักกันคราวนี้ไม่มีใครไปตรวจเลยเพราะพอตรวจเจอปุ๊บค่ายกักกันตรวจปุ๊บค่ายกักกันเขาไม่มีใครไปคราวนี้ก็ยิ่งแอบซ่อนอยู่ตามบ้านเลยใช่ไหมมันก็เลยทำให้ทำให้ทุกคนมันมีปัญหาใช่ไหมแล้วจีนเนี่ยเขาบังคับตรวจเนี่ยเออมันก็ไม่เหมือนกันเนาะหลักการมันก็ไม่เหมือนกันละ
ใช่คือต้องบอกว่าในเรื่องของบังคับตรวจนี่ก็เหมือนกันที่มีการผ่อนปลนเหมือนกันนะ
เออเออ ครับ
ซึ่งซึ่งจีนเองก็มีการผ่อนปลนว่าต่อไปเนี่ยจะไม่ตรวจแบบที่เป็น mass testing ในทุกพื้นที่แล้ว
อ่าฮะ
จะตรวจเฉพาะที่จำเป็นต้องตรวจ
ฮะ
หรือตรวจทั้งเมืองเลยก็ต่อเมื่อไม่รู้ว่าต้นตอมาจากไหน
เออ เออเออ
จริงๆอันนี้ถามว่าผ่อนปลนเพื่อประชาชนอย่างเดียวไหม
อืม
ไม่ใช่ครับเป็นการลดภาระของรัฐบาลท้องถิ่น
อืม หมดตังค์แล้วเออ
จริง
<laughs> หมดตังค์แล้ว
จริงคือรัฐบาลท้องถิ่นหลายอำเภอหลายพื้นที่อ่ะ
คุณตรวจทีนึงคุณใช้เงินเท่าไหร่โอ
ใช่แล้วคือถึง้ถึงขั้นที่มีข่าวไปเมื่อวันก่อนแต่ว่าก็โดนทางต้องโดนแบบเซ็นเซอร์ของทางจีนอ่ะค้นหาไม่เจอแล้วล่ะ
ครับ
คือมันเป็นประเด็นในเรื่องของที่ว่ารัฐบาลท้องถิ่นบางอำเภอบางเมืองอะครับเขาจำเป็นต้องเก็บเงินค่าตรวจแล้วอะ
อืม
เพราะว่า
เห็นด้วยครับเก็บเถอะครับ
เขาเขามีปัญหาเรื่องเรื่องเกี่ยวไฟแนนซ์แล้วล่ะ
จริงๆแล้วสีจิ้นผิงเองก็คงไม่ได้มีนโยบายอะไรหนักหนาสาหัสขนาดนั้นหรอกผมว่ามันก็เป็นลักษณะของการถ่ายทอดที่เป็นระบบสั่งการพรรคคอมมิวนิสต์เนาะ
ถูกต้อง
มันเหมือนกับว่าลูกน้องสั่งมาปุ๊บเนี่ยมันกฎเหล็กอ่ะมันไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยนี่สั่งไปก็อาจจะกว้างๆเนาะแต่ถ้าถ้าถ้าเมืองจีนนี่กฎเหล็กใครไม่ทำ
ต้องถูกต้องถูกต้อง
โชว์โชว์เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเมืองจีนนี่มันมีปัญหาตรงนี้จริงๆด้วยคือว่าอำนาจนิยมเนาะเราคงจะจบเรื่องซีโรคโควิดแค่นี้เนาะแล้วเที่ยวหน้าเราก็จะอาศัยวันหยุดของอาจารย์เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ที่วันไหนที่อาจารย์ว่างและสะดวกเราก็มาพบกันอีก
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับผมสวัสดีครับลาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ